อันนี้ แล้วก็
มาหล่อมาก
แต่เธอคนไหนทำเธอทุกข์ทน ฉันคนนี้ก็มีสิทธิ์ ฉันก็รักเธออยู่ทั้งคน หมดทั้งใจ
มันก็เดินมันเดินแล้ว
ตรงนี้ที่มันต่อเลยวะ
แล้วก็เป็น อันนี้ไงแล้วก็
บอกมาได้ไหม ให้ฉัน ช่วยสาบน้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง
หล่อจังเลย
หัวใจ ที่เหมือนเดิม ถ้าเธอมีน้ำตา ถ้าเธอต้องช้ำใจ ฉันอยู่ตรงนี้
ต่อหลอด สักอย่างอาจจะให้เพลง
ซับสตี
อย่าดีกว่า กินเหล้าเอ้ยลืมเสียดีกว่า ลืมซะแล้ว
ฮาเกอร์
บอกตัวเอง
ปัญหากาศ
ว่าอย่าดีกว่า
รวมเพลงผู้หญิงร้องไห้
มา
มา
ทั้งวันเลย
พี่ไปไม่ลาสักคำ ทิ้งพี่ชาวนาตัวดำ
คุยกันเรื่องเพลงกัน
ตอนนี้อ๋อ จริงๆวันพรุ่งนี้ว่างวันพรุ่งนี้มันว่างทั้งวันเลยวันนี้พี่แม็กอยากให้หนูไปซ้อมอะไรก่อนปะ อยากรอ backing track เพลงนั้นน่ะ เออเพลงประสานน่ะ หนูอะทำเหมือนในที่เขาทำนั่นแหละ ทำเหมือนเคลียร์ทำ
เดี๋ยวจะคุยเรื่องการแสดงไม่ได้คุยเรื่อง
blocking อะไรอย่างใช่ปะ
กับรักที่ต้องมาปวดร้าว อยากจะหายตัวอยากจะหายไป ไม่ให้ใครเห็นหน้า หลบจากผู้คนหลบจากสายตาให้เวลาหัวใจ
พี่แม็กไปรอ
ทบทวนทุกสิ่งทบทวนทุกอย่าง จะทำใจให้ยอมรับได้ ฉันจะไม่โกรธเสียใจที่สุด กับอะไรที่มันผ่านไปจบไปแล้ว ไม่มีมุกอะไรจะเล่นมุกนี้
เลือกมา ฉันยืนตดเอง
เฮ้ย
นี่ฉันทำผิดเอง
เอามีหมวกมาด้วยอะไรอย่างนี้
ยากเกิน
ไอ้นนท์นิวไปไหนแล้ววะ
เลือกมา
อ๋อพี่อุ่นของกินมา
ใช่
หน้าคุณแจซอนลอยมา
ตึง
นอนเนี่ยนอนไปนอนไปนอน ไป นอนดีกว่า
เราจะกินแบรนด์ก่อนนอนไหมครับ
ใช่เรา
ชีเวฟมาแล้วตึง
เรา
ไปนอนดีกว่าไปพอแล้ว เลิกเล่น
อย่าแกล้งน้อง
อะไรนะ
มีเครื่องลงน้ำ
ก็มีคนไปกินในน้ำอ่ะ
วาย
ไก่ด้วย
โอเค
ไม่ต้องถองขนเลยทีเดียว
เลอะมาก
อ่ะกินกินกิน
พรุ่งนี้เราจะเล่นเกมอะไรกัน
อยากเล่นบอลลนน้
เราไม่บอกใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราหาอะไรเล่นกัน
พรุ่งนี้เราเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเล่นซ่อนหากันเถอะ
ได้จัดไป
จะเจอกันไหม
ให้กักมันเป็นบริเวณไปดีกว่าเฉพาะบริเวณเนี้ยก็ได้จะได้ไม่ตกน้ำค้นหามันต้องปิดตาปะวะ
เขาอ้วนแน่เลย
นุ้ยจะบ้า
ไม่ต้อง
ตกสระพอดี
อ๋อถ้างั้นก็หามันเนี่ยบริเวณนี้ก็ได้
เล่นเพลงนี้เพลงนี้เพราะเนาะ
ร้องไม่เป็น
ใช่เพราะยัง
แรปเป็นปะ
ตึง
ก็อยากจะขอโทษขอโทษเธอสักร้อยพันครั้งที่ฉันทำไป
โอเค
เธอต้องผิดหวังทำผิดพลาด
หยุดเถอะ
โอเค
โอเค ติดเจ๊แอน
ยอมชอบแรปเนาะ
เซ็กซี่ไปไหนนะคนนั้น
ดาเจม
อยู่กับฉันในวันนี้
กิ๊กดิกิ๊กมีไหม
อะไรนะ
เพลงกิ๊ก
อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
ตัดก็ได้นะพี่
อื้อหือ
ตัดบ้างอะไรบ้าง ซ่อมก็มีหลายอัน
พี่กิตไปไหนอะคะ
พี่กริดไป 4 minutes to save the world ค่ะ
ของจริง
กินกันแล้วเหรอ
มันสามารถเปิดเครื่องเสียงดัง ๆ ได้แล้วใช่ปะ
ได้ค่ะ
อือหือ
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ก็แล้วหนูจะเอาส้มมาสองอันทำไมวะเรียกค่ะช้อน
เต็มเลยค่ะ ซ่อมตรงนี้ ให้เลือกได้ใช่ปะ
เลิกเลย
เลิกเลย
เลือกเลย
สบายดีเนาะ ถ้าไม่มีเสียงเครื่องบินนี่จะ perfect มาก
ก็โอเคยังดีมันเราก็ไม่เหงา
เสียงเครื่องบิน หักมุมนิดหน่อย
เหมือนนั่งอยู่สุวรรณภูมิว้าย
โอเค
จะเห่าเครื่องบินเหรอลูก
จะไปไหนนะ
โหตอนนั้นป้ายังผอมเลย
จมจังวะ
นี่ชอบเพลงนี้จังเลยอ่ะ
ชอบเหมือนกันพี่อะไรวะ
ยัง มันออกจะ ร็อกร็อก โลโซ
ไม่ใช่เหรอ
เพราะ
ตอนขึ้นมันร้องไงนะจะรู้ไหม ติ๊กดีกว่า
เฮ้ยทำไมเนี่ยไม่กินอ่ะ
รู้ไหม บอกเวลาให้มันหมุนทุกคืนวัน แค่สัญญา จะกลับมารอยวันยังรักกัน แล้วคืนวัน ก็ผ่านไป โดยไม่มี เธอ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
โอ้โห
เธอคนเดิ
หัวอะไรทีเดียว
ม ที่เคยรัก ป่านนี้เธอไปอยู่ไหน ฉันห่วง ป่านนี้เธอจะรู้ไหม ให้รอ แล้วไม่กลับมา ทำได้ไง ทิ้งฉันไปอยู่ไหนทำไมไม่มา แต่ฉันคนนี้ ยังมีใจดวงเดิมที่ยังคงคอยห่วงหา และฉันคนนี้ ที่มีสัญญาจากเธอเป็นเพื่อนทุกคืนวัน เฝ้ารอให้ใจ วันเวลาผ่านไปมันไร้ซึ่งความหวัง แต่ฉันคงยัง ห่วงใย แม้ไม่มีเธอ ไม่มี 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 เธอคนเดิม ที่เคยรัก ป่านนี้เธอไปอยู่ไหน ฉันห่วง ป่านนี้เธอจะรู้ไหม ให้รอ แล้วไม่กลับมาทำได้ไง ทิ้งฉันไปอยู่ไหนทำไมไม่มา